สถานการณ์วันนี้เปิดฉากต้องใช้คำว่ามีการโจมตีกันตั้งแต่วันที่ 7 ถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
จนถึงวันนี้คือ 3 วันแล้ว ล่าสุดภาพต่อไปนี้ครับคุณผู้ชมฮะเป็นภาพนาทีเรายิงทำลายฐานทหารกัมพูชาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ตอนเวลา 9:42 น.โดยภาพนี้ดูนะฮะ นี่คือเปิดเสียงไว้ด้วยนะฮะ นี่คือนาทีทำลายฐานของกัมพูชาถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยไม่ได้ทำลายแค่เท่านั้นเพราะประเด็นก็คืออย่างที่บอกวันนี้นายกส่งสัญญาณแล้วว่าไม่มีการหยุดยิงจนกว่าเขาจะสิ้นสภาพทางการทหารและนี่คือนาที เข้าใจว่าเป็นปืนใหญ่ยิงถล่มเข้าไปที่ฐานของกัมพูชาเนี่ยนะครับขณะเดียวกันอีกภาพหนึ่งครับเป็นภาพล่าสุดที่ทหารไทยสามารถยิงเข้าไปทำลายฐานกัมพูชาตรงปราสาทพระวิหารนะฮะเดี๋ยวลองเปิดให้ดูคู่กันสักนิดหนึ่งนี่ อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเกิดไฟไหม้หลังจากยิงถล่มไปแล้วเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าตรงปราสาทพระวิหารตั้งแต่เนินขึ้นไปจะมีการซ่อนรถถังแล้วก็จะเป็นบ้านของทางด้านผู้นำทางทหารของเขาและล่าสุดนี่คืออีกจุดหนึ่งที่มีการโจมตีส่วนอีกภาพหนึ่งก็น่าตกใจอีกเหมือนกันเมื่อทหารไทยนำยานเกราะเข้าทำลายป้ายทางเข้าฐานบัญชาการกองร้อยรักษาชายแดนที่ 783 ของทหารกัมพูชา เพราะฉะนั้นนี่คือปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับว่าในโซนต่างๆทหารไทยเราได้เข้าโจมตีฐานทัพทหารเขมรอย่างรถถังที่คุณผู้ชมเห็นนี้กำลังบดขยี้ก็คือกองร้อยของเขมรในโซนจังหวัดศรีสะเกษถูกไหมฮะ
ค่ะ
กันทรารักษ์นี่ฮะเพราะเป็นภัยคุกคามของเราส่วนขวามือก็คือโจมตีป้อมซึ่งมีการซุกซ่อนอาวุธของฝั่งเขมรตั้งแต่ตอน 9:42 น.ขณะเดียวกันการเอาคืนของทางฝั่งทหารไทยแน่นอนที่สุดนะครับเพราะเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเขมรเปิดฉากเล่นเราตั้งแต่ตอนตี 4กว่าๆภาพหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่นัตตี้ผู้สื่อข่าวของเราได้มาตี 4:49 น.กันทรารักษ์เมื่อกี้ทราบใช่ไหมที่เราเข้าไปบทขยี้ในพื้นที่ศรีสะเกษและนี่คือตอนเขาถล่มเราตั้งแต่ตอนเช้ามืดฮะ
ค่ะ
ครับนี่คือตอนตี 4กว่าๆเดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งนะฮะเขายิงถล่มเรามาตอนตี 5:07 น.เปิดเสียงด้วยครับ ต้องบอกว่าไก่ไทยนี่เขาไม่ตกใจเลยนะฮะถ้าหมาไทยนี่วิ่งไปแล้วนะฮะไก่ไทยขันตรงเวลาเป๊ะเลยนะฮะ แม้เสียงระเบิดจะดังกึกก้องแต่ไก่ไทยก็ยังทำหน้าที่อย่างต่อเนื่อง หมานี่เขาเรียกอะไรนะหางจุกตูดใช่ไหม
ค่ะ
แม่ไก่มันก็ยังขันท่ามกลางระเบิดได้เสมอนี่10 11 นัด เห็นป่ะ ล่าสุดเอามีอีกตัวหนึ่งเปิดมาเรื่อยๆเลยนะฮะ ตัวที่เท่าไหร่แล้วเอ่ยตัวที่3ใช่ไหม นี่ฮะ นี่คือตี 5:36เขาถล่มเรามาตั้งแต่ตอนเช้ามืด บ้านเนี่ยอพยพกันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ คุณผู้ชมอย่าเสี่ยงอยู่เลยนะครับอันนี้ที่เปิดให้ดูเนี่ยเพราะกำลังจะบอกว่ามันสุ่มเสี่ยงจริงๆนะท่านอยู่เห็นไหม13 ลูกแล้วนะฮะ นี่ไก่ก็ขันไม่หยุดจริงๆฮะไก่ไทย นี่ ต่อมาเอาตัวที่4เลยก็ได้ครับโอ้โห17 ลูกอะโอ้โห18และดู โอ้โห โอ้โห คือเสียงมันจะหนักเบาสลับกันเป็นภาพที่บันทึกเอาไว้ตั้งแต่ตี 4กว่าๆไล่มาเฟรมต่างๆจนกระทั่งถึง6 โมงเช้า เห็นไหมฮะ ดูนะฮะ จึงไม่ต้องแปลกใจว่าวันนี้เดี๋ยวเปิดคู่กันเลยก็ได้ครับปล่อยเสียงระเบิดเอาไว้เนี่ยนะฮะและเดี๋ยวเปิดคู่กับเมื่อกี้ที่เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆอาร์มี่ที่เขาลงเอาไว้ว่าเราไปคืนเอาคืนพื้นที่บ้านซัมแต่ใช่ไหมกันทรารักษ์เนี่ยฮะ คือเขาเล่นเราตั้งแต่ตอนตี 4ขวามือเราเคยยึดคืนนะฮะนี่ และเดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปต่อมาเลยก็ได้ คลิปตัวที่5ใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ
โอ้โหเสียงปืนไม่หยุดจริงๆฮะ จริงมันน่ากลัวมากเลยนะมันไม่ใช่ฟ้าร้องแต่เราไม่รู้ว่ากระสุนมันจะไปลงที่ไหน คุณผู้ชมครับและเมื่อตรงโซนนี้กันทรารักษ์โดนถล่มอย่างหนักหน่วงล่าสุดเสียงประกาศตามสายให้ชาวบ้านอพยพก็ต้องเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวขวามือลองดูต่อเนื่องกันเลยก็ได้นะฮะโดยวันนี้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายตั้งแต่เช้ามืดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
เก็บใส่กระเป๋านะคะสิ่งของที่จำเป็นที่จะต้องใช้
นี่
ก็เก็บไปเป็นบางส่วนนะคะ แล้วก็ในที่ส่วนที่จะอพยพไปที่ศูนย์พักพิงที่วัดอาวอย นะคะที่วัดอาวอย
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันชาวบ้านเองต่างรีบเก็บข้าวเก็บของเพราะก่อนหน้านี้ไม่คิดว่าเสียงระเบิดจะเข้ามาถึงพื้นที่วันนี้ทุกคนพร้อมใจกันออกนะฮะคือเตือนตั้งแต่วันที่ 7 8 แล้ววันนี้
ค่ะ
9 แล้วสุดท้ายก็ต้องออกฮะจากที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงระเบิดเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวลองเพลย์วงจรปิดเสียงระเบิดเมื่อสักครู่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ได้คุณยายอุดมศรีสิงห์อายุ 75 ปีฮะแกเป็นผู้ป่วยติดเตียงแกบอกว่าก่อนหน้าแกไปอยู่ที่กรุงเทพนะฮะช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วอพยพไป4 เดือนแกเพิ่งกลับมาเมื่อ 20 วันก่อนปรากฏว่าวันนี้มีปะทะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งคือคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าศรีสะเกษเนี่ยจุดใหญ่ของเราเนี่ยที่เราต้องเอาให้ได้ก็คือแถวพระวิหารเพราะมันเป็นจุดสูงข่มที่มันจะยิงถล่มเราลงมาที่กันทรารักษ์เห็นบอกว่ามีการแจ้งเตือนแล้วนะฮะวันนี้สุดท้ายต้องยอมออกนะฮะเพราะรู้สึกว่าวันนี้ไม่ปลอดภัยเช่นเดียวกันกับอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวของเราณวันนี้พยายามจะลงไปสังเกตสถานการณ์หลังจากลูกระเบิดลงตั้งแต่ตอนเช้าตรู่ น้องนัตตี้เองเนี่ยใช่ไหมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากการตรวจสอบกัมพูชาน่าจะยิง
ค่ะ
BM 21 นะฮะ ลักษณะจุดที่ยิงเนี่ยน่าจะมาจากช่องตาเท่า ผมไม่แน่ใจทีมงานผมเอาผังช่องตาเท่ามาหรือเปล่าเดี๋ยวทีมงานต้องเอาภาพในบังเกอร์มาก่อนนะไล่เรียงบทมาก่อนนะตั้งแต่ตอน 8:30 น.เปิดภาพขึ้นมาหน่อยฮะ 8:30 น.บรรยากาศที่บ้านภูมิสลอนฮะที่นัตตี้เนี่ยเขาลงไปในพื้นที่หลังจากที่คุณผู้ชมเห็นตั้งแต่เสียงระเบิดตั้งแต่ตอนตี 4เนี่ยนะฮะ วันนี้นัตตี้ลงไปที่บ้านภูมิสลอนครับแล้วก็ปรากฏว่านับคร่าวๆตั้งแต่ 8:30 น.ไปจนถึง 10 โมงเห็นบอกว่าเสียงปืนใหญ่เนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า10 ลูก
100 ลูก
จริงๆทีมงาน100 ลูกนี่ฮะโอ้โห
ค่ะ
โอ้โห
พี่เดินเข้ามาก่อน มาพี่เดินมาอยู่นี่ วันนี้ติดเซฟอยู่แล้ว เดินขัด
และดูขวามือนะฮะที่ให้เขาขึ้นผังมาแล้วนะฮะนัตตี้อยู่ในพื้นที่บอกว่าการโจมตีครั้งนี้ทางฝ่ายความมั่นคงเชื่อว่าเขมรมันยิงเรามาตั้งแต่ช่องตาเท่าคุณผู้ชมมองในผังนะฮะช่องตาเท่าแล้วถล่มลงมาที่กันทรรักษ์นี่ฮะ คือเสียงปืนไม่หยุดเลยตั้งแต่8
ค่ะ
โมงยันถึง 10 โมง แล้วเอาจริงเมื่อกี้เนี่ยเป็นอีกเซตหนึ่งตอนกลางคืนก็คือตอนตี 4ถูกไหมฮะแล้วนี่นัตตี้เขาลงไปเนี่ยตอน8 โมงเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวกึกก้องแบบนี้รู้สึกจะมีนัตตี้เนี่ยนักข่าวของเราเขาไปสำรวจด้วยใช่ไหมหลังจากเสียงปืนใหญ่ถล่มเข้ามาเนี่ยนะฮะลองดูเสียงนัตตี้ดูหน่อยฮะ
คุณผู้ชมครับในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษ 9:45 น.ยังพบว่ามีเสียงของการปะทะกันของทหารทั้งสองฝ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งตอนนี้นะครับชาวบ้านโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนนะครับที่อยู่ติดกับปราสาทพระวิหารภูมะเขือหรือว่าภูผีนะครับก็มีการอพยพไปมากกว่า 95% แล้วนะครับส่วนทีมข่าวก็ยังคงปักหลักแล้วก็มีการอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะครับกระทั่งตอนนี้นะครับก็ยังมีเสียงดังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชม
นี่คือตอนนักข่าวเราเข้าไปในพื้นที่ออกไม่ได้ถูกไหมฮะและระเบิดมันมารัวๆแบบนี้เลยขณะเดียวกันหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะน้องนัตตี้ของเราเองเนี่ย
ค่ะ
คาดการว่าระเบิดคือ BM 21 เนี่ยนะฮะไปตกอยู่แถวสหกรณ์เก่าอ่ะเดี๋ยวดูโอ้โห
พังเลยค่ะ
พังเลยฮะวันนี้เลยถูกไหมเมย์
ใช่ค่ะสด
เสียงที่คุณผู้ชมได้ยิน100 กว่านัดเนี่ยแหละฮะ แล้วพวกเราไปหลบกันอยู่ในบังเกอร์ เอานัตตี้ นัตตี้ นัตตี้ใจเย็นอันนี้ด้วยความเป็นห่วงน้อง นี่ฮะ อุ้ยตายแล้วระเบิดมันลงงี้
อืม
ไหนเปิดเต็มๆหน่อยสิครับทีมงานเปิดภาพสถานที่เต็มๆหน่อยที่นัตตี้เข้าไปดูหน่อย เอาบาร์ออกก่อนก็ได้จ้ะเดี๋ยวให้ดูพื้นที่ข้างล่างนิดนึงเอาเปิดประเด็นออกไปก่อน นี่เพลกลับไปที่เมื่อกี้นัตตี้เขาเดินสำรวจอะเมื่อกี้เนี้ยอีกรอบหนึ่งก็ได้จ้ะนี่
นี่เปิดได้เลย นี่มึงตอบดี อุ้ยมันเตะยังอ่ะ เออเอาไป ไม่เก็บ
ฮะนี่ตอนที่เราลงไประเบิดลงพอดีเลยแล้วเราลงไปกับผู้ใหญ่บ้านนัตตี้ก็ตกใจเนี่ยฮะที่ไปตะโกนเรียกพี่จ๋าพี่จ๋าเนี่ยนะฮะ ล่าสุดเนี่ยนัตตี้เองยอมรับเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าเนี่ยนัตตี้ไปยืนนั้นแล้วตั้งหลักเพื่อจะรายงานว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้จริงขนาดชาวบ้านบอกว่าปลอดภัยแล้ว
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นี่ฮะ นี่ โอ้ตายแล้วอ่ะเดี๋ยวดูหน่อยนะฮะนี่คือจุดที่วันนี้เราลงไปปุ๊บระเบิดลงตรงนี้เลย
คุณผู้ชมครับนี่สดๆร้อนๆเลยนะครับเมื่อเวลาประมาณ30นาทีที่ผ่านมานะครับจุดนี้เป็นบริเวณพื้นที่บ้านภูมิสลอนนะครับเราจะเห็นซากของระเบิด BM21 นะครับที่ตกลงมาในบริเวณอาคารศาลาแห่งนี้นะครับเป็นบริเวณกลางตลาดภูมิสลอนแล้วก็เราจะเห็นว่านี่นะครับเป็นทางด้านของจรวด BM แต่ว่ามีการทำงานไปแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นซากของระเบิด BM21 ของฝั่งกัมพูชานะครับที่ตกมาสดๆร้อนๆในพื้นที่ของหมู่บ้านภูมิสลอนนะครับซึ่งใกล้กับปราสาทพระวิหารแล้วก็ในพื้นที่ของภูผีแล้วก็ปราสาทตวนตวนที่อยู่บริเวณนี้นะครับพามาดูความเสียหายบริเวณนี้นะครับก็จะเห็นว่า จะมีทางด้านของผนังปูนเนี่ยแล้วก็เศษอิฐเนี่ยรวมถึงเสาแล้วก็หลังคาก็เสียหายเป็นวงกว้างเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราพามาดูความเสียหายที่เพิ่งเกิดขึ้นตอนนี้เลยนะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับเราจะเห็นว่า ตัวของผนังกำแพงเนี่ยก็มีการทรุดตัวแล้วก็แตกเป็นแบบนี้เลยครับ เนี่ยคุณผู้ชม ซึ่งข้างในเนี่ยก็ยังเป็นหลุมขนาดใหญ่ความกว้างประมาณ50เซนติเมตรแล้วก็ยังมีความลึกมีเรื่องของทางด้านของตัวของระเบิดนะครับให้เห็นชัดเจนซึ่งตัวของระเบิดอีกชิ้นส่วนอีกตรงนึงนะครับ นี่ครับ ก็มีการกระเด็นออกมาประมาณ50เมตรได้นะครับคุณผู้ชม ถือว่าตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วก็ต้องมีการเฝ้าระวังอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆร้อนๆที่เกิดขึ้นช่วงเวลา 8:30 น.เลยครับ
วันนี้จริงเราเดินทางเข้าไปกับผู้ใหญ่บ้านแล้วนะซึ่งเขาบอกว่าปลอดภัยแล้ว
ใช่ เนี่ย
ปรากฏว่าระเบิดมันมาเฉียดหัวอย่างนี้เลยฮะเพราะฉะนั้นโชคดีคือทุกคนออกไปหมดถูกไหมเมย์เนี่ยมาพร้อมกับเขาเรียกอะไรชลบกับผู้ใหญ่บ้านคือทีมข่าวเราเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะการเข้าไปเนี่ยคือผู้ใหญ่บ้านก็ต้องนำทีมเข้าไปเขาก็บอกว่าเอ๊ะวันนี้ตรงเนี้ยน่าจะ
ใช่ค่ะ
ใครจะนึกเห็นไหม
อืม
ไอ้เสียงที่เมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยิน100 กว่านัดเนี่ยที่นัตตี้เขาบันทึกเอาไว้เนี่ยแหละมันมาที่นี่ฮะล่าสุดเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่า ใครนะคุณตีใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณตีค่ะก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับจุดที่ระเบิดที่ตกมาตรงอาคารสหกรณ์ที่เราไปสำรวจเนี่ยแหละค่ะบอกว่าตอนเกิดเหตุไม่อยู่เพราะว่าอพยพไปอยู่ข้างนอกแล้วค่ะแต่พอเนี่ยหลังจากเกิดเหตุไปแล้วเขากลับเอาของที่บ้านเขาก็เลย
นี่รู้สึกเมื่อกี้ตอนกำลังคุยระเบิดลงอีกแล้วนัตตี้ก็ตกใจอีกแล้วไหนๆดูดิ มีไหม
ให้ตีเนาะ
โอ้ยเสียงระเบิด เนี่ยฮะ
แสดงว่าน่าจะก่อนเราจะมาถึง
เนี่ย อุ้ยระเบิดลงตกอุ้ย อุ้ยเสียงระเบิดมันลงต่อเนื่องนี่ฮะมันลงระหว่างที่เรากำลังคุย
ใช่ใช่ค่ะ
นี่น้องก็ขวัญกระเจิงเหมือนกัน แต่พี่ก็ดูเหมือนเขานิ่งมากนะตรงมอเตอร์ไซค์อ่ะ
คน
ส่วนนัตตี้ผมเนี่ยจะไปละเนี่ยฮะ เห็นไหมเห็นไหม ยังไงเมย์
ตีเนี่ยบอกว่าจริงๆเขาอพยพกันตรงนี้นะคะอพยพไป 100% แล้วแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุมีเสียงระเบิดเมื่อช่วงเช้าตี 4 ตี 5 ถึง 7 โมงเนี่ยพี่เขาแวะกลับมาเอาของนิดนึงที่บ้านเนี่ยนะคะแต่ตอนนี้อยากจะบอกทหารให้รบกับกัมพูชาให้จบๆไปเลยในครั้งนี้ค่ะแล้วก็บทจะบอกว่าไอ้จุดที่มาลงตรงนี้คือที่สหกรณ์ตรงจุดที่เราไปอยู่เนี่ยนะคะเป็นแนววิถีเดิมกับการปะทะเมื่อเดือนกรกฎาคม 24-28 กรกฎาคมนี่แหละระเบิดก็ตกในอาคารอีกหลังหนึ่งห่างจากจุดของสหกรณ์วันนี้ไปประมาณ300 เมตรแสดงว่าเขาเล็งวิถีเดิมเลยคือเป้าหมายพลเรือนค่ะ
แสดงว่า น่าจะก่อนเราจะมา
โอ้โหใช่ใช่อ่ะฟังเสียงพี่ตีหน่อยฮะ
แต่ว่าอันนี้เป็นลูกใหม่ไหมเท่าที่เราดู
ถูกไหมครับถูกไหม
อ๋อแต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยตกตรงนี้เลย
ครับ
บ้านเรานี่ตรงไหน
หลังนั่นครับ
อ๋อศาลาหลังนั้น
ครับมันก็กังวลแล้วครับแต่มันว่าของยากกันล่ะแล้วแต่เพิ่นดอกบ่แล้วครับมาหอยก็สิไปเลยนี่
อยากให้มันจบๆว่าพี่เขาจังไหนครับ
คันว่าจบได้มันก็จบแล้วครับ
เพราะว่าเอียง
ขนาดนี้แหละมันยากแม้มันต่อไปมันก็อยู่ยากหาเงินก็ยากเฮ็ดหยังก็บ่ได้ ย่างก็กิน
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้นัตตี้เนี่ยเขาก็เลยไปสำรวจจุดที่2 ใช่ไหมครับเมย์เป็นจุดที่ทางฝั่งกัมพูชาอันนี้แยกภูมิสลอน
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
คือวันนี้ผมเห็นข่าวนักข่าวรู้สึกหลายช่องอ่ะมีน่าจะเป็นแยกภูมิสลอน
ค่ะ
ระเบิดลงตอนนักข่าวกำลังจะไปทำงานนัตตี้เนี่ยเมื่อกี้ตรงแถวสหกรณ์ใช่ไหมแล้วนัตตี้ก็วิ่งมาดูตรงจุดนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเสียงระเบิดยังดังอยู่เลยนะฮะ
ค่ะ คือจุดนี้ค่ะเป็นจุด3แยกนะคะแล้วก็มีระเบิดกัมพูชาตกมา2ลูกค่ะปรากฏว่ามีระเบิดอันหนึ่งลูกหนึ่งตกกลางถนนคือถนนเนี่ยเป็นหลุมไปเลยค่ะเป็นหลุมกว้าง 30 เมตร
โอ้ยร้านซักผ้า
อันนี้ร้านซักผ้านี่คือเสียหายไปบริเวณที่เป็นหลังคาเป็นตัวอาคารเหมือนกันนะคะจะเห็นได้ว่าเครื่องซักผ้าเองก็โดนด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็มีความเสียหายนะคะในจุดนี้ด้วยค่ะแต่ถ้าเกิดออกไปดูถนนเนี่ยเห็นไหมคะกลางถนนเนี่ยแหละจะเห็นเป็นหลุมลึกลงไปเลยค่ะก็คือกว้างประมาณ30 เมตรนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังมีระเบิดลูกที่2ค่ะอันนี้จุดแรกก็จะมีร้านซักผ้าแล้วก็มีกลางถนนจุดที่2อยู่ห่างจุดแรก50 เมตรคือนี้ค่ะก็จะเป็นถนนนะคะที่ระเบิดตกหลุมกลางฟุตบาทแรงระเบิดก็ทำให้ฟุตบาทเสียหายด้วยแล้วก็มีรถยนต์กระบะของชาวบ้านที่อยู่แถวๆนี้ได้รับความเสียหายไปด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะ
คือต้องบอกว่าจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่นักข่าวสำนักอื่นๆเกือบจะเฉียดตายด้วยเหมือนกันถูกไหม
ค่ะ
ที่ระเบิดลงเนี่ยนะฮะ ดีว่าคนออกหมดแล้วเม
ใช่
นี่คือโชคดีจริงๆที่การประกาศเตือนและชาวบ้านร่วมมือล่าสุดลุงวิชินนะฮะบอกกับน้องนัตตี้บอกว่าตอน 7 โมงเช้าตัวเองได้ยินเสียงปืนใหญ่ตกมาที่สหกรณ์บ้านสำเม็งแล้วก็โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บโดยเจ้าตัวเล่าให้ฟังว่ามันปะทะกันมาตั้งแต่ตอนตี 4ไล่มาจนถึง 10 โมงขณะที่วันนี้นัตตี้เขากำลังคุยกับลุงเสียงระเบิดก็ยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องคาดว่าน่าจะเป็น BM 21 เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมน่าสนใจคือการยิงเนี้ยคือมันเอาชุมชนนะฮะ
ใช่ค่ะ
เขมรมันไม่ได้เอาเขาเรียกอะไรสวนยางมันเลือกลงตรงชุมชนคือวันนี้ถนนเนี่ยรถไม่วิ่งแล้วถูกไหมฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อกี้ตรงสหกรณ์ก็อีกจุดหนึ่งคือชุมชนล้วนๆเลยโดยลุงวิชินบอกว่าก่อนหน้านี้ผมเคยเป็นทหารพรานนำทางให้กับทหารเนี่ยนะฮะขณะปฏิบัติงานตอนนั้น
ใช่
เห็นบอกว่าพรรคพวกเขาเนี่ยเคยไปเหยียบระเบิดด้วยแถวๆภูมะเขือใช่ไหม
ใช่
นี่แล้วเข้าใจว่าตอนนี้ฐานกัมพูชาเองเนี่ยน่าจะยิงปืนใหญ่มาจากพระวิหารจุดมันก็เลยกระเด็นมาลงมาเนี่ยทั้งตรงสี่แยกทั้งตรงชุมชนเป้าอาวุธเขาอยู่พระวิหารฮะ เอ๊ะวันนี้เรายิง
รอยมันแตกออกมันตกใส่ศาลานั่นแหละโมงกว่าๆนี่แหละ
7 โมงกว่า
7 โมงกว่าๆมันกระจายมาถึงสังกะสีตามนี่แหละ
มาอันนี้คือมาจากเขมรไหมพ่อ
เสียง มาจากเขมร
ตอนนั้นเราอยู่ในบังเกอร์
อยู่ในบังเกอร์
ชัดนะพ่อ
ได้ยินเสียงกระจายเสียงเหมือนฟ้า นั่นแหละเสียงปืนมันก็เหมือน ลูกใหม่ ไม่เป็นไรถ้าเราอยู่หลบๆหลีกๆนิ่งๆนอนๆอยู่โดนระเบิดเหยียบ
ระเบิดของฝั่งไหนครับ
ทางกัมพูชานั่นแหละหรือเวียดนามแต่ก่อน
อ๋อตอนนั้นเราไปทำอะไรที่ไหน
ไปนำทางทหารหลายวันอยู่
เลย
ไปหาหวายหาอะไรหาเห็ดหาหน่อไม้พวกชาวบ้านแต่ก็เขาช่วยให้นำทางก็ต้องโอ้ธรรมดามันก็อยากให้มันจบนั่นแหละ มันยืดเยื้อไปมันก็ มันเสียหายน่ะมันชาวบ้านหรืออะไรอะไร มันเสียหาย
21มา แต่ประเทศเรา
<laughs> แต่ไม่รู้เสียง ชนิดไหนนะแต่มันก็มาตั้งแต่ตี 5นี่แหละคุยกันแหละ ต้องขึ้นกับนายกขึ้นกับ หัวหน้าประเทศนั่นสิ อยากให้มันจบ
คุณผู้ชมครับและเมื่อกี้ที่บอกว่าเสียงระเบิดขณะที่เรากำลังสัมภาษณ์ยิงมาจากเขาพระวิหารเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับนี่ก็ความบังเอิญของน้องนัตตี้อีกเหมือนกัน
ค่ะ
แสดงว่าทหารไทยน่าจะรู้ว่าคุณยิงเรามาใช่ไหมจากพระวิหารเราบอมทิ้งเลยปรากฏว่านัตตี้เนี่ยเห็นบอกเข้าไปกับผู้ใหญ่บ้านเปิดภาพนัตตี้ตอนเข้าไปกับผู้ใหญ่บ้านหน่อยสิทีมงานผู้ใหญ่บ้านทวีนะฮะพาไปสำรวจแนวเขาซึ่งเห็นบอกว่าจะเป็นจุดที่ปลอดภัยแล้วจะเห็นฝั่งของเขมรก็คือพระวิหารกับผาหมออีแดงบรรยากาศตลอดแนวเขาเนี่ยนะฮะทั้งสองฝั่งคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเกิดการยิงถล่มกันจริงๆฮะนี่เรามองไปเปิดเต็มจอก็ได้ครับขอเปิดเต็มจอนิดนึงฮะ
อืม
นี่เห็นบอกว่าไทยเราน่าจะยิงถล่มสังเกตเห็นกลุ่มควันจากปืนใหญ่นะฮะตกอยู่ตรงเนินแนวเขาซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นลูกปืนดังกล่าวเนี่ยจากฝั่งกัมพูชายิงมาจากพระวิหารเป็นภูเขาสูงข่มด้านบนหรือไม่ส่วนพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ที่เราชี้ลูกศรผาหมออีแดงเขาพระวิหารเนี่ยนะฮะ เห็นบอกว่าจะเห็นกลุ่มควันได้อย่างชัดเจนเข้าใจว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีการประทะกันเกิดขึ้นถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
โดยเห็นบอกทางด้านของน้องนัตตี้เขาได้มีการอธิบายจังหวะที่เขากำลังเดินทางไปเนี่ยแล้วเกิดการประทะกันตรงพระวิหารพอดีเลย
คุณผู้ชมครับพามาดูสถานการณ์ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนะครับด้านหลังของผมตอนนี้ยังคงมีการปะทะกันระหว่างทหารสองฝ่ายอยู่นะครับเราจะซูมกล้องเข้าไปให้ดูชายแดนบริเวณพื้นที่ของปราสาทพระวิหารนะครับซึ่งตัวของปราสาทพระวิหารเนี่ยจะเป็นภูเขายอดสูงสุดนะครับแต่ด้านหน้าของปราสาทพระวิหารนะครับเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยจะยังเห็นกลุ่มควันนะครับที่มีการลอยขึ้นมาบนภูเขาอย่างชัดเจนนะครับนี่ก็เป็นกลุ่มควันที่มีการปะทะกันซึ่งคาดว่ากัมพูชาซึ่งอยู่บนปราสาทพระวิหารที่อยู่ด้านหลังแล้วก็เป็นพื้นที่สูงข่มนะครับมีการยิงระเบิดหรือลูกปืนใหญ่ลงมาในพื้นที่ของภูเขาฝั่งไทยหรือไม่เพราะว่ากลุ่มควันที่เห็นนะครับเป็นควันที่เพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็สดๆใหม่ๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นสถานการณ์ที่มีการปะทะกันในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งปราสาทพระวิหารที่เราเห็นควันอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ไม่ไกลจากภูมะเขือโดยภูมะเขือเนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านขวามือของผมนะครับ ฝั่งด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ของภูมะเขือที่เป็นภูเขาอีกหนึ่งลูกซึ่งมีความสูงเทียบเท่าใกล้เคียงกับปราสาทพระวิหารนะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่เราซูมกล้องดูภูมะเขือก็ยังถือว่าสถานการณ์ยังปกติอยู่นะครับพื้นที่ของภูมะเขือเนี่ยก็ไม่มีกลุ่มควันหรือมีเสียงดังเกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับแต่โดยรวมเท่าที่เราติดตามสถานการณ์ชายแดนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษมาตลอดทั้งวันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับถือว่ามีการยิงปะทะกันของทหารทั้งสองฝ่ายดังขึ้นตลอดเวลาแล้วก็ต่อเนื่องกันนะครับคุณผู้ชมครับ และก็ชาวบ้านในพื้นที่แห่งนี้นะครับก็มีการอพยพออกจากพื้นที่ชายแดนเนี่ยไปมากกว่า 95% แล้วครับ
เดียวกันทางผู้ใหญ่บ้านทวีที่พาน้องนัตตี้เข้าไปสำรวจจุดที่ให้เห็นฝั่งพระวิหารเนี่ยนะครับบอกว่าจริงๆแล้วปราสาทพระวิหารเป็นภูเขาที่มีความสูงกลัวว่าเขาจะขนยุทโธปกรณ์ก็คือรถถังกับปืนใหญ่ถูกไหมครับเมย์ไว้ตรงปราสาทพระวิหารและเราเนี่ยแหละจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบจริงๆเราเคยเปิดภาพก่อนหน้านี้ด้วยถูกไหม
ค่ะ อืมใช่ใช่
ที่มันเอารถถังขึ้นไปซ่อนเนี่ยคุณผู้ชมฮะอยากให้ทหารไทยถ้าจะป้องกันแนวราบเพราะเราต่ำกว่าเขาตรงภูมิสลอนเราต้องน่าจะต้องจัดการตรงพระวิหารก่อนฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านทวีหน่อยฮะ
ก็ทหารเขมรกับทหารไทยแหละครับ
อืม
ก็ประจันบานกัน
แสดงว่าตรงนั้นมันต้องดุเดือดเลย
ดุเดือดมากเลยไม่กังวลเพราะว่าลูกบ้านเราออกหมดแล้ว
อืม
ก็เหลือ แต่ชุดชรบเรา
อืม
และจิตอาสา
เมื่อกี้กลุ่มควันเนี่ยจะอยู่ลงจากเขาพระวิหารมานิดหน่อยแล้วมันคือเป็นตรงไหนพอพื้นที่
เป็นผาหมอยแดง
แสดงว่าตรงนั้นก็ต้องหนักเหมือนกันประชันหน้ากัน
ครับแล้วก็ ครับพ่อมันขึ้นมาที่ เขาตะโสม
อย่างนี้เราจะเสียเปรียบไหมพ่อเพราะว่าเขาอยู่สูงกว่าเราอย่างเงี้ยเขาจะยิงลงมาจากปราสาทเราจะยิงกล้ายิงขึ้นไปปราสาทไหม
ก็ ไม่รู้ว่าเขา ยิงไหมก็ไม่รู้เพราะว่าสถานการณ์ยังไม่ เสร็จสิ้น
ก็ยังไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าทั้งสองฝ่ายใส่กันแน่
ครับ ทั้งสอง ฝ่ายใส่กันแน่ครับก็อยากให้มันจบที่รุ่นของเรานี่แหละครับ
อืม
ต่อไปรุ่นลูกรุ่นหลานก็จะได้ทำมาหากินกังวลมากครับเรื่องโดรน
ยังเห็นไหม
เพราะมันเป็นเรื่องใหม่ครับ
อืม
เรื่องใหม่ใน
ครับแล้ววันนี้เองเนี่ยน้องนัตตี้เองเนี่ยเขาได้รับภาพมาถูกไหมครับเมย์เป็นความเคลื่อนไหววันนี้ที่แห่งหนึ่งในศรีสะเกษเราจะเห็นว่าทหารไทยเปิดฉากแล้ว
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีการยิงเข้าไปใส่ฐานตชดของทหารกัมพูชาที่อยู่ด้านหลังจนกระทั่งพังเสียหายค่ะนี่ค่ะ ทหารค่ะ
เรียบร้อยไหม หลังคาหลังคา เรียบร้อยหลังคาเต็มตีนเรียบร้อยไหม
ฐานทหารเขมร
เรียบร้อยไหม หลังคาหลังคา เรียบร้อยหลังคาเต็มเรียบร้อยไหม
นี่
อืม
มีอีกไหม
มีเป็น
รู้สึกจะมีภาพนิ่งหรือเปล่าเอ่ยทีมงานคู่กันกับภาพนิ่งก็ได้เพราะนี้มันวิดีโอมันจะแค่ประมาณ
ค่ะ
4-5 วิ คู่กับภาพนิ่งสิฐานตชดนี่ เรียบร้อยครับ นี่ สิ้นสภาพทางการทหารไปอีกหย่อมหนึ่งเนี่ยนะฮะ ขณะเดียวกันช่วงกลางคืนคืนนี้นัตตี้ สองทุ่ม 44 เป็นจุดสำคัญ